ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่จะมาพูดถึงเรื่องที่คนที่เขาอยากจัดฟันเนี่ย มโนกันจังเลยนะ ห้าข้อแล้วกันนะ ที่คนชอบมโนกันว่าจัดฟันแล้วจะอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องได้ผลแน่ๆ เหมือนที่ฉันคิดไว้แน่ๆนะคะ ก็เลยมาพูดกันเพราะว่าเราได้จัดฟันเองแล้ว ก็เลยมานึกถึงข้อมโนของคนที่ยังไม่ได้จัดแล้วก็อยากจัดว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ ว่ามันไม่จริงเลยนะคะ อ่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือจัดฟันแล้วจะผอม ฉันจะต้องผอมแน่ๆ ถ้าฉันจัดฟัน เออ คนคิดอย่างนี้ อันนี้พูดตามตรงนะ ตอนที่เราจะจัดฟันเราก็แอบคิดไว้เหมือนกันนะว่าจัดฟันแล้วฉันต้องผอมแน่ๆเลย น้ำหนักฉันต้องลดลงแน่ๆเลยอ่ะ คิดไว้อย่างนั้นเหมือนกัน เออ ไม่ใช่ไม่คิดนะ ก็แบบ เฮ้ย มันจะผอมหรือเปล่าวะ มันต้องผอมสิ เพราะว่าเราจะปวดฟัน เห็นคนนั้นคนนี้บอกว่ามันจะปวด มันจะตึง มันจะกินอะไรไม่ได้ ผอมแน่ๆนะคะ ผลปรากฏว่า จัดฟันเดือนแรกก็แล้ว เดือนที่สองก็แล้วนะคะ น้ำหนักไม่ได้ลด ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ผอมเลยนะ เหมือนเดิม เท่าเดิม กินปกตินะคะ อาจจะแค่ตึงๆปาก ช่วงที่ไปทำวันแรกแค่นั้นแหละ วันสองวัน ไม่เกินสามวัน กินเหมือนเดิม กินแหลก บอกเลย อ่ะ ข้อที่สองกันเลยละกันนะ เขาบอกว่ามโนไปนะว่าจัดฟันแล้วอ่ะจะหน้าเด็ก เออ จัดฟันแล้วจะแบบโอ้โหดูใส ดูแบบหน้าเด็ก ดูแบ๊ว ดูเฟรชชี่ อะไรประมาณนี้นะ โอ้ยบอกเลยว่า <laughs> เป็นไงอะ ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย เด็กไหมล่ะ ดูเด็กลงเหมือนเด็กสิบเจ็ดสิบแปดไหมล่ะ ไม่ ไม่ได้หน้าเด็กเลย ไม่ได้ดูเด็ก ถ้าคนที่บอกว่าจัดฟันแล้วจะดูแบ๊ว ดูหน้าเด็กอะไรเงี้ย เราคิดว่ามันอยู่กับกับตัวเรามากกว่านะ คนที่อายุเยอะๆอ่ะ
Okay.
แล้วเขาดูหน้าเด็ก เออ ดูแลตัวเองดี หรือว่าพื้นฐานเขาจะเป็นคนหน้าเด็กอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนแบบที่หน้าตาค่อนข้างที่จะอ่อน อ่อนกว่าวัย เออ อันนั้นน่ะ จะจัดฟันหรือไม่จัด เขาก็หน้าเด็ก เขาก็หน้าอ่อน เขาก็ดูใสนะ สำหรับคนที่แบบ อื้อหือ อายุจะปาเข้าไปสามสิบอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อยากจะจัดฟัน เพราะว่าอยากจะหน้าเด็กเหมือนเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ย เราคิดว่าไม่โอเคนะคะ ถ้าจะจัดเพราะมีปัญหาฟันอันเนี้ย เออ เราไม่ไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าคิดจะจัดฟันเพราะว่าจัดแล้วฉันจะหน้าเด็กลงแน่ๆเนี่ย
Okay.
no นะคะ อย่าทำนะคะ อย่าทำนะ ข้อที่สามนะคะ จัดฟันแล้วจะหน้าเรียว เรียวปะ เออ จัดฟันแล้วจะหน้าเรียวเล็กนะ เออ คลิปก่อนหน้านี้เราทำแล้วนะ จัดฟันแล้วหน้าหน้าเรียวจริงไหม อันนั้นเราบอกว่าเราบอกไปในคลิปแล้วนะว่ามันไม่ทำให้หน้าเรียวขึ้น แต่มันจะปรับรูปหน้าเราแค่นิดนึงแค่นั้นเองนะ คางมันจะอะไรมันจะยื่นออกมานิดนึง แต่คนที่มโนว่าจัดฟันแล้วต้องหน้าเรียวหน้าเปลี่ยนหน้าเล็กแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ดารานะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ไม่ได้ศัลยกรรมเลย แค่จัดฟัน โห แบบนั้นมันก็ไม่ไหวเนาะ ไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้เราหน้าเปลี่ยนอะไรขนาดนั้น อย่า อย่าไปคิดว่าจัดฟันแล้วต้องสวยเหมือนดาราแบบที่เขาพูดกันว่าแค่จัดฟันก็หน้าเปลี่ยน ไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยค่ะ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่นะคะ อย่าไปจัดฟัน อย่าไปเสียเงินอะไรแบบนี้ เพราะแบบว่า ฉันอยากจะหน้าเรียว ถ้าอยากจะหน้าเรียวศัลเลยค่ะ ศัลยกรรมเลยค่ะ ให้หมอทำหน้าเลยดีกว่าเนาะ อันนั้นน่ะ น่า น่าจะเห็นผลมากกว่านะคะ ไม่ต้องมาเจ็บตัวเจ็บฟันแบบนี้ด้วยนะ อ่ะ ข้อที่สี่ถึงไหนละ เออ ข้อที่สี่ก็คือ จัดฟันแล้วจะดูมีเสน่ห์ เออ หลายคน หลายคนคิดว่า คิดว่าหลายคนจะต้องเป็น จัดฟันแล้วฉันต้องดู ดูดี ดูมีเสน่ห์ เออ จัดฟันแล้วฉันจะแบบมีคนสนใจฉันเยอะขึ้น ดึงดูดความสนใจมากขึ้น อะไรประมาณนี้นะ ก็บอกไว้เลยว่า คนเขาก็จะมองแหละ เอ๊ะ อะไรติดฟัน <laughs> ถ้าแบบ ดึงดูดความสนใจไหม มัน มันก็ มันไม่เชิงว่าดึงดูดความสนใจนะ แต่คนเขาจะสงสัยมากกว่า คำว่า คนสนใจกับคนสงสัยเนี่ย มันเป็นเส้นบางๆ กั้นอยู่นิดเดียวเองนะ เออ คนเขาจะสงสัยมากกว่า เอ๊ะ อะไรมันอยู่ในปาก ยิ่งถ้าแบบคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่อายุเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ เขาจะสงสัย เอ๊ะ ไอเด็กคนนี้มันใส่อะไรอยู่ในปากนะ ถ้าเป็นวัยรุ่นด้วยกัน หรือว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาก็จะ เขาก็จะแบบ เออ อาจจะตกใจนิดหน่อย โอ๊ย สวยจังเลย น่ารักจังเลย แบบ อืม น่ารัก มีเสน่ห์ อะไรประมาณนี้ ก็อาจจะมีส่วนบ้างนะ ที่จะแบบดึงดูดความสนใจในแบบ ในหมู่วัยรุ่น ในกลุ่มวัยรุ่นนะ แต่ถ้าวัยแบบเราแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย วัยทำงานก็เฉยๆ ไม่ได้ดึงดูดความสนใจอะไรมากมายนะ ก็ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือจัดฟันแล้วยิ้มสวย สวยปะคะ สวยปะ เฉยๆเนาะ ไม่ได้สวยอะไรเลย เราคิดว่าสำหรับเรานะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็คือจัดฟันแล้วเหมือนเดิม ไม่ได้ทำให้ยิ้มสวย เราคิดว่าตอนที่เราไม่จัดฟันเรายิ้มสวยกว่านี้ คือฟันเรานะ ไม่ได้เป็นคนฟันซ้อน ฟันเก ฟันล้ม ฟันมันแค่ฟันมันแตกเฉยๆ อืม แต่ว่าคนที่ชอบมโนว่า จัดฟันแล้วจะยิ้มสวยอันนี้ไม่นะ คิดผิดนะคะ คิดผิด แต่ถ้ามโนไว้ว่าหลังจัดฟันถอดเครื่องมือแล้วอะไรแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย ยิ้มสวยไหมอันนี้โอเคไม่เถียงนะ สวยแน่ๆ เพราะว่าเราจัดฟันก็เราก็จะเรียงตัวสวยขึ้นนะ อันนี้ยิ้มสวยจริงๆ แต่ถ้าแบบบอกว่าจัดฟันแล้วฉันจะยิ้มสวย โอ้ยไม่สวยอ่ะ ดูดิ ยิ้มแต่ละทีอ่ะ เหมือนอะไรอยู่ในปากอ่ะ เหมือนอะไรมันเต็มปากไปหมด ดู ดูไม่เป็นธรรมชาติ เอาพูดจริงๆนะ คือสำหรับ เด็กวัยรุ่นนะคะ อาจจะน้องๆวัยรุ่นเนี่ยอาจจะแบบว่าเออยิ้มแล้วมันดูน่ารัก ดูสวย ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับวัยทำงานแล้วแบบ แบบ แบบเหมยเนี่ย แบบเราเนี่ย ก็ ไม่ได้ทำให้เรายิ้มสวยขึ้นนะ <laughs> เราไม่ได้คิดว่าสวยเลยนะ เราแบบ เราก็ยิ้มปกติ ไม่ได้ฉีกยิ้ม ยิ้มแล้วฉีก ไม่นะ ก็ยิ้มแบบบางทียิ้มแบบอายจะยิ้มด้วยซ้ำอ่ะ แบบ ยิ้มน้อยๆ ยิ้มปกติ ยิ้มแค่เนี้ย เออ มัน มันก็ แล้ว แล้วแต่คนคิดละกันว่า <laughs> สวยหรือไม่สวยนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อ่ะ พูดหมดแล้วทั้งห้าข้อนะ จัดฟันแล้วจะผอม จัดฟันแล้วจะหน้าเด็กนะ จัดฟันแล้วจะหน้าเรียวเล็ก เออ จัดฟันแล้วจะมีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจ แล้วก็จัดฟันแล้วจะ ยิ้มสวยนะคะ ก็คือห้าข้อที่คนชอบมโนกันว่าจัดฟันแล้วจะเป็นแบบเนี้ย เออ มันจริงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกในร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะ คืออย่าง อย่างคนที่คิดว่าจัดฟันแล้วจะผอมเนี่ย เอา เอาเงินสี่ห้าหมื่นที่จัดฟันไปเนี่ย ไปซื้อรองเท้าวิ่งดีๆสักคู่นึง แล้วก็ไปออกกำลังกายดีกว่านะ อันนี้เราว่าผอมชัวร์ มันขึ้นอยู่กับการกิน การออกกำลังกาย ควบคุมอาหารดูแลตัวเองมากกว่านะคะ อย่างคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ที่ผอม เราผอมลงเนี่ย เพราะเราจัดฟันหรือเปล่า ไม่นะคะ คือการกินการดูแลตัวเองมากกว่า ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปว่าเรา ทำอะไรดูแลตัวเองยังไง เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะ มี มันมีอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูนะคะ ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ละกัน มาอัปเดตเรื่องจัดฟันสารพันปัญหาของการจัดฟันเรื่อยๆ เพราะว่า รู้สึกว่าคนจะชอบนะ คลิปประมาณนี้แบบจัดฟันเราก็ได้อัปเดตฟันของเราด้วย ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่เก่งเรื่องจัดฟันอะไรหรอก คืออยากจะแชร์ อยากจะมาพูดนะ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าคนที่กำลังจัดฟันอยู่ หรือว่าจะถอดเครื่องมือแล้วก็สามารถที่จะมาแชร์กันในคลิปนี้ได้นะคะ แบ่งๆปันกันไปเนาะ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ประมาณอาทิตย์หน้าก็จะไปเปลี่ยนยางฟันแล้วจะไปพบหมอ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสียางฟันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า